สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะในช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอเช็คหน่อยนะว่าแต่ละท่านนะคะที่เข้ามาแล้วอ่ะมีเรื่องราวสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ โดยที่เอมจะใช้ไพ่ Oracle นะเช็คนะคะ เดี๋ยวเอมจะใช้ไพ่ Oracle นะคะเช็คในสามตำแหน่งนะ อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต แล้วก็จะใช้ไพ่ทารอตนะคะ ใช้ไพ่ทาโร่เนาะในการขยายความในแต่ละประเด็นด้วยนะคะ วันนี้จะมาอีก อีกรูปแบบหนึ่งอีกแนวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในแต่ละท่านนะ ในเรื่องของเรื่องราวของความรักในแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่ได้ตกอ่ายังไม่ได้กดติดตามกัน ฝากกดติดตามเอมกันด้วยนะ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์นะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้เอมกันนะ แล้วก็ถ้าใครฟังเรารู้สึกว่าอึดอัด ฟังเราไม่ใช่นะคะ สามารถเลื่อนคลิปผ่านไปได้เลยนะ อ่ะขอดูเรื่องราวของแต่ละท่านก่อนนะคะ ขอดูเรื่องราวของแต่ละท่านก่อนนะ ว่าสถานการณ์เรื่องความรักของแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง อืม เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ หลายๆท่านนะ เหมือนได้ไปจัดการนะคะ อะไรที่มันค้างคาไม่ดีในจิตในใจความรู้สึกอะไรก็ตามแต่นะ เหมือนได้ไปไปเคลียร์ ไปเคลียร์มาแล้วชำระล้างกันมาแล้วนะคะ แล้วปัจจุบันเป็นยังไง ว้าว Imagine นะคะ เหมือนปัจจุบันถ้าใครกำลังโสดอยู่อ่ะ เหมือนกำลังจินตนาการอยู่นะคะ กำลังดึงดูดอยู่ว่า อ่า ต้องการแบบไหน ความรักแบบไหนนะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของแต่ละท่านนะคะ กำลัง กำลังอยู่ในช่วงของจินตนาการ กำลังอยู่ในช่วงของ กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ แล้วอนาคตล่ะ ว้าว เหมือนจะ ความทรงคุณค่านะคะ แล้วมองว่านะ เอมมองว่าแบบนี้นะ แล้วในอนาคตอะค่ะ คุณจะดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการได้ด้วยนะ ณ ปัจจุบันเนี้ย คุณกำลังดึงดูดสิ่งไหนอยู่นะคะ หลายๆท่านไม่รู้ว่า ณ ปัจจุบันเนี้ย คุณกำลังดึงดูดสิ่งไหนอยู่นะคะ เหมือนคุณเป็นตัวตนในแบบแบบนั้น ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณได้ไปเคลียร์อะไรมาแล้วหลายๆอย่างนะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ คุณกำลังอยู่ในขั้นตอนของการดึงดูด ความรักดีๆ ความรักที่คุณต้องการ แล้วในอนาคตอะค่ะ คุณจะอยู่ในจุดที่แบบว่า มันจะได้เป็นตัวของตัวคุณเอง คุณจะได้รับความรักดีๆ ในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่คุณ แล้วมันจะเป็นความรักทำให้คุณที่ เป็นความรักที่มาตอบโจทย์อะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันมันเติมเต็มความสุขให้กับตัวคุณเอง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่ได้ด้อยค่า แล้วก็มันมันดูทรงคุณค่าค่ะ อ่า มันทำให้เอ็มเห็นแบบนั้นนะ อ่าเดี๋ยวเอ็มขอใช้ไพ่ Oracle นะคะอ่ะโทษทีค่ะ ใช้ไพ่ทาโร่นะในการขยายนะคะ ขอขยายในอดีตหน่อยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ อืม เหมือนหลายๆท่านอยู่กับตัวเองมามากๆนะคะ The Hermit ขึ้นมา เหมือนแบบอยู่กับตัวเองตกผลึกคิดวิเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเอ็มเปิดให้ครบก่อนเนาะ ขออีกใบ ขอขยายปัจจุบันค่ะ แล้วเดี๋ยวเอ็มจะมาเล่าให้ฟังนะ อืม ว้าว ขอดูอนาคตหน่อยค่ะ ขอขยายอนาคตหน่อย ว้าว <laughs> วันนี้ไพ่ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันสุดๆเลยนะคะ อ่ะ ในตำแหน่งอดีตนะ ในตำแหน่งอดีตนะคะ เหมือนหลายๆท่านนะคะ อยู่กับตัวเอง ได้ไปเคลียร์ อ่า เหมือนตกผลึกเรียนรู้นะคะ หลายๆท่านอาจจะโดนแบบ โดนความรักที่ อืม ไปโดน ไปโดนถูกหลอก หรือถูก ถูกอยู่ในความสัมพันธ์ของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ถูก อ่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบคุณรู้สึกถูกใจก็ได้นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นอะไรดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่การเข้ามาของเขาอะค่ะ กลับไม่ได้ตอบโจทย์อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ มันเลยทำให้คุณแบบต้องหยุดชะงักไปสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะไปเจอความรักที่แบบการแบบการถูกปิดบัง การถูกไม่ได้ให้คุณค่าอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ให้เห็นว่าคุณน่ะอยู่ในจุดที่เคลียร์ได้แล้วนะนะคะ แล้วก็เหมือนแบบไพ่มาเล่าสถานการณ์ให้ฟังว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณไปเจออะไรมาบ้างนะคะ แล้วปัจจุบันเป็นยังไง สิ่งที่คุณ manifest อะค่ะ เหมือนคุณกำลังอยู่ในในช่วงเวลาของการรอ การรอคอยความสมหวังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยให้เห็นว่าสิ่งที่คุณ manifest ในเรื่องของความรักอะกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ เป็นคนที่คุณปรารถนา เป็นคนที่จะเข้ามาแล้วมีความมั่นคงอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณด้วย คุณต้องการสิ่งไหนสิ่งใดในแบบในทิศทางของความรักนะไพ่เห็นค่อนข้างไปในทิศทางที่แบบว่าคนที่คุณต้องการค่ะ มีทั้งเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการงาน การเงินอาชีพ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่มี passion ความเป็นอัศวินถือไม้เท้าอะค่ะบ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะ น่าดึงดูด น่าค้นหา เหมือนคุณต้องการแบบนี้ คน คนในลักษณะแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วอนาคตล่ะคะ เป็นยังไง อนาคตนะ โห แบบว่า เอ็มมองว่าเดี๋ยวอีกไม่นานแล้วนะ คนคนนี้กำลังจะเข้ามาค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาชัดเจน เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ คนคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่แบบผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้ด้วย แต่ถ้ายังไม่ได้ผ่านการมีครอบครัว แต่เป็นคนที่เข้าใจโลก เข้าใจชีวิตพอสมควร แล้วคนนี้ค่ะ ที่จะเข้ามาเป็นคู่รักของคุณจริงๆ เห็นไพ่ตำแหน่งอดีตไหมคะ มีเจ็ดดาบเนาะ ความ ความเป็นในอดีตที่ผ่านมาค่ะ บ่งบอกว่าคุณไปเจอความรักอะค่ะ ไปเจอความรักที่ทำให้คุณแบบว่าอยู่ในความรักที่เป็นความลับ เป็นความรักที่อาจจะแบบทำให้คุณรู้สึกต้องด้อยค่าตัวเอง แต่ในอนาคตอะค่ะ มันจะเป็นความรักที่ชัดเจนมากๆ แล้วเหมือนว่าคุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ แล้วเอ็มมองว่าไม่เกินสามเดือนน่ะ เพราะไพ่ของความรวดเร็วเกิดขึ้นให้เห็นนะคะ ไม่เกินสามเดือนน่ะ คุณจะกลับมามีพลัง มามี คุณจะรู้สึกว่าทรงคุณค่าอีกครั้งหนึ่ง ใครที่เคยทำให้คุณด้อยค่าค่ะ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วอะ ความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ หรือถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากันนะคะ เคยปิดบัง เคยซ่อนเร้น เคยทำอะไรกันไม่ดีไว้ เหมือนทุกอย่างมัน มันถึงเวลาการเคลียร์ การเข้าใจ การลงตัว แล้วในอนาคตอะค่ะ เหมือนทุกอย่างมันจะชัดเจน มันจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มันจะให้ มันจะมีการให้เกียรติกันได้ อ่า มี มีการแบบให้เกียรติกันมากขึ้น อ่ะ เกียรติ เกียรติยศนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกียรติชังนะ เออ <laughs> ให้เห็นเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะ อ่ะ ขอไพ่เล่าเรื่องราวหน่อยว่า แล้วสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวขอดูพื้นดวงแล้วกันนะคะ วันนี้นะ ขอดูพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวเอ็มเปิดแบบ Celtic Cross นะ เอ็มจะเปิดแบบ Celtic Cross นะคะ อืม ตอนนี้คุณโสดนะ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามารับชมรับฟังในพลังงานนี้ในวันนี้เป็นคนที่โสดนะคะ เติมเต็มตัวเองได้ดี ประมาณว่าพึ่งพาตัว อ่า ไม่ ไม่มีใครก็สามารถพึ่งพาตนตัวเองได้นะคะ ไม่ได้ต้องแบบ มันให้เห็นถึงการเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆนะคะ มีเงินมีทองอยากกินอยากใช้อะไรฉันก็ดูแลตัวเองได้นะ ต่อให้เป็นคนมีคู่แล้วอะค่ะ ก็ดูว่าเป็นคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคู่นะคะ เหมือนใช้เงินตัวเองเป็นหลัก อืม แล้วเป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนวางแผนจัดการในเรื่องของการเงินและการงานได้ดีนะคะ ว้าว เห็นไหม อ่า ความเป็นเก้าเหรียญนะคะ บ่งบอกถึงความมีเสน่ห์ด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ แต่แบบความเป็นเก้าเหรียญของคุณน่ะ เนี่ย สิ่งที่คุณแบบอยากให้เกิดขึ้นน่ะ อืม เดี๋ยวเร็วๆนี้มองว่าเดี๋ยวมันจะมีความรักอะไรดีๆเข้ามาจริงๆนะคุณ ความเป็นหนึ่งถ้วยเข้ามาแล้วนะคะ ความสุขสบายใจ ความสมหวังนะคะ แล้วนะตอนนี้พื้นดวงของคุณน่ะ เอ่อ ตัวตนเป็นเก้าเหรียญเนาะ พื้นดวงเป็นเด็กถือดาบ คุณค่อนข้างมีความชัดเจนนะคะ มีความ independent เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ คุณ อ่า มีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าด้วยความเป็นเด็กถือดาบเนาะ อาจจะค่อนข้างเป็นแบบ มีความชัดเจนตัวเองสูง สูงจริงๆ <laughs> นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกหน่อยนะ อืม มองว่าเป็นพลังงานคนโสดจริงๆนะคะ คนที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้วันนี้นะ เห็นถึงพลังงานของคนโสดนะคะ โสดแล้วสวย โสดแล้วรวย โสดแล้วจัดการตัวเองได้ดีทั้งหมด แต่ก็ ก็ฉันก็ยังอยากจะมีความรักดีๆเข้ามาอยู่ อ่า ไม่ใช่ว่าโสดแล้วฉันจัดการตัวเองได้ ได้ทั้งหมดแล้วฉันจะไม่เอาอะไร ฉันจะไม่แบบต้องการความรักแล้ว อ่ะ ยังต้องการอยู่นะคะ แล้วเป็นยังไงต่อ ขอดูหน่อย ว้าว มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้คนที่มีเสน่ห์เข้ามานะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเก่งวาทศิลป์ดี บุคลิกภาพดี นะ สิ่งที่คุณ manifest นะ คุณจะได้คนที่มีความโดดเด่นคล้ายๆคุณนะคะ เพราะคุณเป็น ด้วยตัวตนของคุณนะเป็นคนที่มีความพร้อม เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ คุณจะได้เจอคนที่มีเสน่ห์เหมือนกัน เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานการเงินเหมือนกัน เป็นคนที่เคลียร์ อ่า แล้วก็เป็นคนที่วาทศิลป์ดีด้วยนะ อืม เหมือนจะคนลักษณะประมาณนี้ค่ะ กำลังจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะ ทิศทางของวันนี้เอ็มมองว่าเป็นคนโสดนะที่เข้ามาดูอะค่ะ เนี่ย อาจจะถึงเวลาอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้จริงๆอะมันอาจจะต้องถึงเวลาในการที่คุณจะต้องได้พบเจอเขาแล้วก็ได้อะค่ะ แต่อาจจะล่าช้าไปสักนิดนึงหรือเปล่า ยังไม่ได้เจอกันสักที <laughs> เหมือนอาจจะยังล่าช้าไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังเคลียร์พลังงานอะไรของคุณอยู่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะถึงจังหวะเวลาอะไรแล้วนะคะ ไพ่ Judgment ไพ่ของการประกาศผล ไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ คุณจะไม่โสดแล้วนะ ถ้าใครแบบว่ายังยังอยากโสดอยู่ไม่ใครที่มารับชมรับฟังคลิปนี้คุณจะไม่โสดแล้วนะคะ อืม เพราะพลังงานขึ้นมาดีมากๆนะคะ เพราะคุณมีความพร้อมมากๆนะคะ ในเรื่องของภาวะทางด้านการงานการเงิน คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีความพร้อมในตัวเองพอสมควร ทั้งศักยภาพทั้งภายในและภายนอก อ่า เป็นคนที่แบบว่ามี มีเป็น เป็นคนที่ใช้หลักการของเหตุและผล ถึงจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีความเป็นตัวเองสูงนะคะ มีความเป็นตัวเองสูง ผ่านการเรียนรู้ประสบการณ์อะไรมาหลายๆอย่างก็ตามนะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย เป็นคนที่เวลาทำอะไรอะค่ะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ มีการวางแผนที่ดี แล้วเป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของทางด้านทางทางด้านทางของฐานะนะคะ แล้วก็ศักยภาพในอีกหลายๆด้าน แม้กระทั่งศักยภาพทางด้านภายในของคุณนะคะ ค่อนข้างจะดูแบบสงบสงบแล้วอะ อืม ไพ่ใบนี้ดีดขึ้นมานะ เอมขอนิดนึง ขอใบสุดท้ายนิดนึง อืม จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆจริงๆนะคะ การเริ่มต้นครั้งนี้เอ็มมองว่าเป็นอะไรที่ดีๆนะ คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ คนที่ใช่สำหรับคุณ เป็นคนที่มีเคมี เป็นคนที่มีเคมีที่น่าดึงดูดนะคะ เป็นการเริ่มต้นกัน เป็นการเริ่มต้นรักครั้งใหม่ของคุณที่ดี แล้วเอ็มมองว่าเดี๋ยวไม่ ไม่ช้าไม่นานนะ เร็วๆนี้นะคะ บางคนอาจพลังงานบางคนอาจจะไม่เกิน อาจจะไม่เกินหนึ่งเดือนนะ เดี๋ยวจะได้เจอคนคนนี้แล้วนะคะ ไม่เกินหนึ่งเดือนนะ เดี๋ยวจะได้เจอความรักครั้งนี้นะคะ บางคนอาจจะช้าสุดอาจจะสามเดือนนะ เพราะว่าไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้เวลาเอ็มมาเปิดเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานความรักอะ Judgment อะขึ้นมาบ่อยมาก มันเป็นไพ่ Judgment นะคะ มันเป็นไพ่ของกรรมดีและกรรมไม่ดี เป็นไพ่ของการเป่าประกาศ เป็นไพ่ เป็นไพ่ของความรวดเร็ว เป็นไพ่ของแบบถึงจังหวะเวลาอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องรู้ ก่อนหน้านี้มันอาจจะล่าช้า จริงๆพลังงานของคุณอาจจะต้องได้พบได้เจอแล้วนะคะ แต่เหมือนว่าคุณกำลังมีความสุข กำลังได้ใช้ชีวิต กำลังได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้มองหาหรือเปล่า แต่เพราะความที่คุณได้ใช้ชีวิตแบบที่เป็นตัวของคุณเองอย่างเต็มที่อะค่ะ ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ เลยดึงดูด เลยดึงดูด อ่า ความคนที่แบบมีลักษณะคล้ายๆกันเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคนนี้มีความพร้อมแล้วเหมือนกันด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวขอไพ่บอกต่ออีกสักนิดนึง เดี๋ยวขอให้ไพ่เล่าต่ออีกสักนิดนึง แล้วความรักของคุณนะคะ สำหรับถ้าได้เจอกันแล้วอะค่ะ เราจะเป็นยังไงกันต่อเอ่ยกับคนคนนี้นะ มีอุปสรรคปัญหาอะไรไหม หรือว่าจะราบรื่นราบเรียบแล้วถึงขั้นแต่งงานกันเลยไหมนะคะ เดี๋ยวขอให้ไพ่เล่าเล่าเรื่องอีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอก่อนห้าใบนะ อืม เอ็มมองว่านะคะ อะไรที่ก่อนหน้านี้ที่มันไม่ดีมันสิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ เหมือนคุณแบบ อะไรหลายๆอย่างมัน มัน มันจบสิ้นไปแล้วอะค่ะ สถานการณ์นะ แม้กระทั่งความโสดของคุณน่ะ ก็กำลังจะจบสิ้นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ใครที่เจอความรักที่ไม่ที่ไม่สมหวังมาเลยอะ สถานการณ์พวกนั้นมันจบแล้วนะ การถูกเอารัดเอาเปรียบจากความรัก การ การถูกละทิ้ง การถูกเพิกเฉย การถูกเมินเฉยจากคนรักคู่รักที่ผ่านมานะคะ การถูกทำอะไรไม่ดีหลายๆอย่างนะคะ ที่ผ่านมานะ จะมีกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ด้วยนะ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ เป็นคนทางไกลได้นะ หรืออีกนัยนึงนะคะ มีเกณฑ์เป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะ อืม เหมือนไพ่กำลังมาเล่าเรื่องเลยนะคะว่า เอ็มมองอย่างนี้นะ ในอดีตที่ผ่านมาอะไรที่คุณถูกกระทำไม่ดีไว้อะค่ะ ทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วอะ เออ เพราะว่าเหมือนคุณไปเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงในทิศทางในเรื่องของความรักมาพอสมควร คุณมีการ คุณรอ คุณรอ คุณรออะไรบางอย่างมา มาเนิ่นนาน มาสักระยะ แล้ว แล้วอะไรที่คุณรู้ว่าไม่ใช่อะค่ะ คุณเดิน คุณเดินออกมาได้แล้วอะค่ะ คุณแบบไปหาในสิ่งที่มันจะตอบโจทย์กับชีวิตของคุณมากกว่า เพราะฉะนั้นพลังงานพื้นดวงเมื่อกี้มันเลยทำให้เห็นว่าคุณเลยเป็นโสดอย่างมีความสุข เพราะคุณไปเจออะไรที่มันหนักมากๆ ไม่ได้รับคุณค่า ไม่ได้ ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ เพิกเฉย เมินเฉย เล่นเกม ไมเกมกับคุณนะคะ คุณเดินออกมาจากสิ่งเหล่านั้นได้แล้วด้วยนะ อืม ก่อนหน้านี้อ่ะ สร้างความเครียดให้คุณมากๆเลยอ่ะ ความรักอ่ะ สร้างความเครียด สร้างความวิตกกังวลให้คุณมากๆ โอ้ ไปเจอทั้งแบบว่า เดี๋ยวนะ เอ็มขอปิดหน่อย ไปเจอทั้งแบบว่า คนที่แบบทั้งเจ้าชู้ ศีลไม่เสมอกัน คนที่แบบอาจจะมีความแบบแตกต่างกันนะคะ หรืออาจจะเป็นบุคคลที่แบบเขาเป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็คุณอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้มีแค่คุณแค่คนเดียวนะคะ สร้างความเครียดให้คุณมากๆเลยขอดูต่อหน่อย เหมือนคุณไปแบกรับอะไรมาเยอะนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณลงทุนลงแรงในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆเลยอะนะคะ ติดชะงัก ติดถูกแขวนในเรื่องของความสัมพันธ์มาอย่างยืดยาวและยาวนาน ไม่เคยสมหวังเลย เจอแต่คนที่แบบ บางคนก็ด้อยค่าคุณ บางคนก็แบบศีลไม่เสมอกันนะคะ ในความสัมพันธ์ทุกครั้งที่ผ่านมา จนทำให้คุณรู้สึกแบบ อย่างที่เอ็มบอกอะ คุณอยู่เป็นแบบโสดๆ สวยๆ แล้วสุขอะ มากๆ มากๆ เพราะว่าคุณไปเจออะไรมาเยอะจริงๆ นะคะ คุณไปเจออะไรมาเยอะมากๆจริงๆ ในเรื่องของสถานการณ์ของความรัก ทั้งคนที่เป็นในเรื่องของวิบากกรรม ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ วิบากกรรมทางความรัก เจอทั้งคนด้อยค่าคุณ ไม่ให้คุณค่านะคะ แบกความสัมพันธ์ไว้อยู่ฝ่ายเดียวนะ ติดชะงักในเรื่องของความรักมาอย่างยืดยาวและยาวนานนะคะ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ พี่ไพ่บอกหน่อยค่ะ อืม ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะ บางคนไปอยู่ในรักสามเศร้าก็มีนะคะ ไปเป็นมือที่สาม หรือบางคนมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักของคุณก็มีนะคะ แต่หลังจากนี้นะ สามถ้วย สี่ไม้เท้า หนึ่งดาบ ความรักของใหม่ครั้งใหม่ของคุณนะคะ มีเกณฑ์ถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ เป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ อาจจะได้เจอจากกลุ่มเพื่อน งานสังสรรค์ งานปาร์ตี้นะคะ หรือเป็นกลุ่มกัลยาณมิตรกัน เป็นกลุ่ม หรือคุณกำลังแบบไปงานขึ้นบ้านใหม่หรือเปล่า ไปงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวไหมนะคะ อาจจะทำให้เจอกัน หรืออีกในหนึ่งความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ๆที่ชัดเจนมากๆ เป็นโอกาสอะไรบางอย่างที่ เบื้องบนส่งมาให้คุณนะคะ พรหมลิขิตส่งมาให้คุณน่ะ เป็นคนทางไกลได้นะคะ คนคนนี้ตอนแรกอาจจะมีความแตกต่างกันหน่อยนะ คนคนนี้ตอนแรกอาจจะมีความแตกต่างอะไรกันบางอย่างหน่อยค่ะ อาจจะเป็นคนทางไกลได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีบารมีนะ เป็นคนที่อย่างที่เอ็มบอกค่ะ เมื่อกี้ที่เราเปิดไพ่ออราเคิลกันเนาะ แล้วก็แบบ อันนั้นเราขยายเป็นราชินีถือดาบ แล้วก็เป็นราชาถือดาบขึ้นมาใต้สำรับนะคะ แสดงว่าคนคนนี้อาจจะผ่านการมีครอบครัวได้แล้ว อาจจะมีผ่านผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็ ให้เห็นว่าเป็นคนที่ อยู่ใน หน้าที่การงานในตำแหน่งที่สูงพอสมควร เป็นเจ้าคนนายคน นะคะ คนคนนี้เหมือนกำลังจะ เป็นโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ที่กำลังแบบเป็นโอกาสเข้ามาหาคุณ แล้วอีกในหนึ่งนะ บอกได้เลยว่าความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ของคุณอ่ะ มีเกณฑ์ถึงขั้นแต่งงานได้เลย อาจจะมีความแตกต่างกันในด้านของความคิด ในด้านของมุมมองหรือทัศนคติอะไรบางอย่าง เพราะว่า The Chariot เนาะ อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่มันเป็นความแตกต่างที่พอมันมาบรรจบกันค่ะ มันเป็นความหยินและหยางอะแต่พอมันมันมันมาบรรจบกันแล้วมันกลายเป็นว่ามันลงตัว คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ และอีกในนึงนะ เพราะว่าเดทขึ้นมาใบแรกใช่ไหมคะ เดทขึ้นมาใบแรกมีเกณฑ์ว่า ถ้าเป็นคนรักคนเก่าที่กลับมา การกลับมาของคนคนนี้ค่ะ จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคะ เหมือนการกลับมาของเขาค่ะ เพราะเพราะว่าไพ่สามถ้วยมันเป็นไพ่ของการรียูเนียนได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าแล้วกลับมาทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมนะ แล้วการกลับมาครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่ชัดเจนมากๆ คุณจะได้รับคุณค่า ถึงคุณและเขาจะมีความแตกต่างกันอะไรบางอย่าง แต่จะเป็นการแตกต่างที่ลงตัวมันถึงมันเหมือนมันถึงจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง ที่คุณกับเขาจะต้องได้เป็น จะต้องได้เป็นคู่กันแล้วอะค่ะ จะต้องได้มาเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องได้คบกัน ถ้าเป็นคนใหม่ๆ ถ้าไพ่ที่เล่ามาตอนแรกจบสิ้นไปแล้ว และถ้าเป็นคนใหม่ๆเข้ามา บอกเลยว่าคนคนนี้ถึงขั้นแต่งงานกันได้เลยนะคะ ไพ่พลังงานความรักของคุณนะ โอ้ สถานการณ์ถือว่าไปในทิศทางที่ดี โสดจนสวย โสดจนสุข โสดจนเติมเต็มตัวเองได้ดีนะคะ จนสามารถดึงดูดแบบคนดีๆเข้ามา ต่อให้เป็นคนเก่าๆนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเสียดายคุณนะ แล้วก็อยากกลับมานะคะ ก็ถ้ายังไงก็ดูให้ดีๆนะ ถ้าเป็นคนเก่านะคะ <laughs> ต่อให้เป็นคนใหม่ก็ต้องดูกันหน่อยเนาะ เลือกกันนิดนึง อ่ะ ขอคำแนะนำนะคะ จากไพ่ Oracle อีกสามใบนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ขอคำแนะนำอีกสามใบค่ะ ในเรื่องของความรัก อ่ะ ยืดหยุ่นนะคะ flexible นะ ยืดหยุ่นนะคะ หลายๆท่านนะ ใน ในที่นี้นะ อาจจะแบบพออยู่เป็นโสดมานานๆ อาจจะเริ่มรู้สึกห่วงความโสดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นยืดหยุ่นกับสถานการณ์ที่กำลังจะเข้ามา ยืดหยุ่นกับคนที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะคะ ถ้ามีความแตกต่างกันนะ ลองแบบศึกษานิสัยกันดูก่อน เห็นไหม Milk and Honey นะคะ จะเป็นอะไรที่มันลงตัวกันมากๆ ความรักครั้งใหม่ๆนี้นะ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ เป็นไงต่อ ขออีกหนึ่งใบ อ่า time to go ค่ะ เดินหน้าต่อเลยนะคะ ไพ่บอกให้เดินหน้าต่อเลย แสดงว่าหลายๆท่านนะคะ กำลังจะ ถึงเวลาแล้วนะ คุณจะไม่ได้โสดแล้วนะ <laughs> ใครที่แบบกำลังสนุกกับความโสดอยู่ กำลังรู้สึกแบบได้ใช้ชีวิตได้เป็นอิสระได้อยู่กับตัวเองนะคะ ไพ่เห็นว่าเดี๋ยวคุณจะไม่ได้โสดแล้วอะ <laughs> แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆกับความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะเดินไปข้างหน้าแล้วลุยไปได้เลยค่ะอ่าสำหรับพลังงานความรักวันนี้นะคะ ใครที่ชอบใครที่ฟังแล้วใช่นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ให้เอ็มกันด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ หรือว่าพลังงานความรักที่เอ็มพูดไปแล้วมันตรงกันพอดีเนาะอ่า เข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกบอกเล่าเรื่องราวให้กันฟังก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนเอมกันด้วยนะคะ เอมจะได้มีกำลังจิตกำลังใจนะคะ ในการทำช่องในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากสนใจอยากดูดวงกับเอมส่วนตัวนะคะ ก็ เอมเอมลงไว้ใน ในตัวไอเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรในตัวคำอธิบายอะค่ะ อืมเอ็มเอ็มลงไว้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากดูส่วนตัวก็ทักกันเข้ามาได้นะสำหรับอยากดูส่วนตัวนะคะ ใช้เวลา สี่สิบ นาทีนะคะ อยู่ที่ สี่เก้าเก้า เนาะเผื่อถ้าใครอยากดูส่วนตัว เอ็มดูทุกเรื่องเลยนะคะ งานเงินความรักนะคะ ค่อนข้างจะเจาะลึกนะ หรืออาใครอยากจะดูเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ ที่ในมิติที่สี่และมิติที่ห้า เอ็มก็ ก็ดูให้ได้ดูให้ได้ด้วยนะอ่ะฝากไว้นะคะ อันนี้ฝากไว้ ก็วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เสียสละเสียเวลามารับชมรับฟังคลิปเอ็มกันค่ะ